ประพฤตินตนให้ดีงามมีหลักอยู่ห้าประการข้อแรกห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้ใดเพราะมันก็กลัวความตายเหมือนกับเจ้าเมื่อหยุดพรากชีวิตเจ้าจะพบความเจริญและการยอมรับในตัวเองของเจ้าเองข้อสอห้ามลักทรัพย์ผู้อื่น จงเข้มแข็งมากกว่าที่จะอ,อ่อนแอข้อสาห้ามทำผิดเรื่องชู้สาว 3. จงซื่อสัตย์ต่อภรรยาของตนเอง <11. S 1> ข้อสี่ห้ามพูดบทมดเท็บจงอย่าพูดอะไรที่เสนอความจริงที่ต่างออกไปข้อห้าห้ามเสียบติดของมึนเมาทั้งหลาย ผนทางของข้าง่ายแค่นี้แต่ทำได้ยากนะ